วันนี้ 11 ท่านำมาฝากคลิปยาวเลยค่ะ เห็นแม่บอกว่าแม่ปูทำคลิปให้แม่หน่อย เข่าไม่ค่อยดีบ้างแหละ น้ำหนักตัวเยอะบ้างแหละ เป็นวัยผู้สูงอายุบ้างแหละ แม่ปูบอกเลยว่าได้ทุกสายนะคะ 11 ท่านี้แม่ปูนำมาฝากนะคะ อย่างเช่นท่าที่ 1 ปูจะวอร์มแขนไหล่ก่อนเล่นไม้เลยค่ะ ยกขึ้นยกลงแบบนี้ โดยการที่เกร็งหน้าท้องหายใจเข้ายกไม้ขึ้น หายใจออกวางไม้ลงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องแอนหลังนะ ทำตัวตรงๆสบายๆ เกร็งหน้าท้องแค่นี้ก็ firm แล้วค่ะ ได้น้ำหนักของไม้ 3 กิโลตัวนี้ ให้ทุกคนเลือกไม้ตามความแข็งแรงของร่างกายเราได้เลยนะคะ ส่วนท่าที่ 2 นะคะ เกร็งหน้าท้องทุกท่า หายใจเข้ายกไม้ขึ้นไม้ลงซ้ายขวาแบบนี้ค่ะ เป็นจังหวะเลยนะคะ ของการผ่อนลมหายใจนะคะ ก็จะทำให้กล้ามเนื้อทำงานได้ดีด้วยนะคะ เขาเรียกอะไรออกซิเจนไปเลี้ยงใช่ไหม นั่นแหละประมาณนั้นเลยแม่ <laughs> ท่าที่ 2ทำไป 15 ครั้ง ส่วนท่าที่ 3 นะคะ ท่านี้ปูบอกเลยว่าลงมันได้การยืดเหยียด เส้นสายของเราด้วย เกร็งหน้าท้องค่อยๆทำไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าทำตามปูไม่ต้องรีบ เน้นแรงต้านของไม้ทำช้าๆนะคะ ท่าที่ 3ทำไปสัก 15 ครั้งนะคะ ปูจะทำประมาณ 15 ครั้ง แล้วเราก็ค่อยเริ่มต้นกลับมาเป็น 2 เซตก็ได้ 3 เซตก็ได้นะคะส่วนท่าที่ 4 นะคะ หายใจเข้ายกไม้ขึ้น หายใจออกวางไม้ลง ท่านี้นะคะ แม่ปูอยากให้ทุกคนน่ะนั่งให้เต็มก้น หายใจเข้าเราเกร็งท้อง หายใจออกวางไม้ลงแบบนี้ พอเรานั่งเต็มก้นนะแม่ ช่วงขาของเราอะค่ะ ขาหลังอะค่ะ จะทำงานไปด้วย แล้วเราก็เกร็งหน้าท้อง ช่วงต้นขาหน้าขาหลังขาของเราทำงานไปด้วยนะ ได้การยืดเหยียดไปด้วยนะคะ เกร็งให้เป็นจะได้ไม่ปวดหลังนะคะ ทำตามไปเลยจ้า ส่วนท่าที่ 5 นะคะ ยกไม้ขึ้น อันนี้จะโดนด้านข้างดีแม่ เวลาทุกคนทำนะ เนี่ยแหละ ปูเตือนตลอด อย่าไว ช้าๆ ยก แล้วก็วาง ยก แล้วก็วาง เดี๋ยวแม่เห็นไหมว่ากล้ามเนื้อปูเยอะมากกว่าเมื่อก่อนเยอะมาก โดยที่เราไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะ เน้นความสม่ำเสมอ ทำไปเลยค่ะ 15 ครั้ง เก่งหน้าท้องหายใจเข้า หายใจออก เก่งหน้าท้อง หายใจเข้า หายใจออก แบบนี้ทำช้าๆเลย เราจะได้ไม่เสี่ยงกับการบาดเจ็บด้วยนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ท่าที่ 6 ยกไม้ขึ้น เตะขาขึ้นมา ด้านข้างแบบนี้ ค่อยๆทำ เพราะว่าร่างกายของแต่ละคนความยืดหยุ่นไม่เหมือนกัน เวลาเราเอี้ยวตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนถ้าเราทำไวเดี๋ยวเส้นพลิกนะ เราจะปวดหลังนะ เพราะว่าแม่ปูก็มีประสบการณ์ตรงนั้นเหมือนกัน ถึงได้เอามาแบ่งปันกันนะคะ ว่าเราต้องช้าๆ เน้นๆ ยกไม้ขึ้น เตะขาขึ้นมา หายใจออกแบบนี้เลยนะคะ หายใจเข้า เวลาผิดท่าก็เอี้ยวอึ๊บเหมือนกันนะทุกคน <laughs> มีประสบการณ์เหมือนกันนะคะ กว่าจะมายืนจุดนี้ได้นะคะ เป็นเรื่องธรรมดา นักรบย่อมมีบาดแผล ท่าที่7นะคะ ยกไม้ขึ้น นี่ เวลาเราออกกำลังกายให้อกเชิดเข้าไว้แม่ ปรับบุคลิกเราดีนะคะ เกร็งหน้าท้องแล้วก็แกว่งซ้ายขวาแบบนี้ ท่าที่7นั่งทำไป เราลุกขึ้นแล้วเราปวดขาหรือว่าเราน้ำหนักตัวเยอะอ่ะ อันเนี้ยโปเอาท่านั่งเนาะมาฝาก 11 ท่า ส่วนท่าที่8นะคะ หายใจเข้าวางไม้ลง หายใจออกวางไม้ลงแบบนี้ หายใจเข้ายกไม้ขึ้น หายใจออกวางไม้ลงแบบนี้นะคะ ท่าเนี้ยปูทำประจำแล้วแบบทำแล้วเบาตัวเลยนะทุกคน แค่ปูลงมาทำคลิปนะ 11 ท่านะ ร่างกายปูเบาเลยนะ มันหนักตอนทำนั่นแหละ พอเสร็จแล้วก็เบาตัว ค่อยๆทำ เห็นไหมทุกคนว่าแขนปูอะเฟิร์มกระชับมากขึ้นเยอะเลย เดี๋ยวให้ดูด้านหลัง หายใจเข้ายกไม้ขึ้น หายใจออกวางไม้ลงไปทางด้านหลัง หายใจเข้า หายใจออก เอาแค่10ทีก็พอแล้ว ได้เปิดหน้าอก เปิดไหล่ แต่จริงๆท่าเนี้ย แม่ใช้ยางยืดใช้ผ้า ใช้อะไรที่มีน้ำหนักเบาได้หมดเลยนะคะ แต่ที่แม่ปูใช้ไม้เนี่ย 3 กิโลเนี่ย หรือว่าทุกคนจะใช้2กิโลก็ได้ได้หมด แต่น้ำหนักมากก็ไม่ดีแม่ เผื่อเราเอาไม่อยู่ไง แต่ปูอะร่างกายรับ3กิโลได้ เพราะว่าถ้าเราได้น้ำหนักของไม้อะ ความกระชับความ firm กล้ามเนื้อของเราอะมาดี ใช่เราจะ firm กระชับได้ไวนะคะส่วนท่าที่10ท่านี้เก็บด้านข้างด้านหลัง ใครที่ รักเขาเรียกอะไรอะหลังปิ้นแล้วก็ด้านข้างอะทุกคนมันเหมือนกล้ามเนื้อของเราได้ทำงานนะคะ เกร็งหายใจเข้าหายใจออกวางไม้ลงแบบนี้ เราจะรู้เลยว่าด้านข้างสีข้างของเราอ่ะจะตึงๆข้างหลังอะค่ะ นั่นแหละจะทำให้กระชับมากขึ้นนะคะและยิ่งเนี่ย เคล็ดลับเทคนิคของปูเลยคือการแบบมีน้ำหนักของไม้อะแม่มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าพวกเรา firm ไวแล้วแม่แม่บอกว่าโหแม่ปูนี่เทคนิคดีมากเลยได้ผลมากๆเลยไม่ถึงเดือนต้นแขน firm ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย จริงถ้าแม่จับเป็นประจำนะแล้วร่วมกับท่าออกกำลังกายที่มันง่ายๆเลยนะที่ปูเอามาส่งต่อเนี่ยมันทำให้การออกกำลังกายของเรามันง่ายขึ้นจริงๆนะ โดยที่เป็นท่า basic ปกติทั่วไปไม่จำเป็นต้องเป็นท่านู้นหรือว่าท่ายากอะไรมากเงี้ยค่ะการเริ่มต้นง่ายๆไปก่อน แล้วเราค่อย ไปแบบเน้นท่ายากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นไม้เสร็จ ไปวิ่งมาปุ๊บมายืดเหยียดสัก15 นาทีก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เล่นหลายหลากหลายอย่างดีแม่ไม้ก็คือสร้างกล้ามเนื้อเนาะ แต่ถ้าหัวใจแข็งแรงเราก็ไปวิ่งไป cardio อะไรอย่างเงี้ยค่ะสลับกันไปนะคะส่วนท่าที่11นะคะทุกคนสังเกตไหมเวลาปูเอี้ยว ปูจะโน้มตัวมาทางด้านหลังแล้วเวลาบิดนะคะก็คือ ไม่ใช่แขนบิดอย่างเดียวซ้ายขวา การที่เราจะเก็บ ด้านข้างได้ แล้วก็กล้ามเนื้อที่ท้องของเราทำงานเนาะ เราจะต้องเอี้ยวอย่างนี้นี่ไปแบบนี้นะคะซ้ายขวาแบบนี้ ไม่ใช่ว่าไปแต่แค่แขนแต่เราต้องเกร็งหน้าท้องแล้วก็ค่อยๆบิดซ้ายขวาซ้ายเนี่ยค่ะทำด้านหน้าให้ดูเห็นไหมคะ กล้ามเนื้อก็จะเป็นก้อนแบบนี้เลยบิด เอี้ยวตัวด้วย แบบนี้การเกร็งหน้าท้องเป็นการลดการบาดเจ็บด้วย firm ด้วยทำให้กล้ามเนื้อ หน้าท้องของเราบีบตัวเรียงตัวสวยขึ้น เหมือนเข็มขัดธรรมชาติที่คอยรัดไว้เลยล่ะค่ะจะบอกเลย <laughs> เป็นการเผาผลาญในระยะยาว